แฮมชีสเนี่ยเอาไปใส่อะไรก็อร่อย ยิ่งเป็นซาวโดด้วยแล้วไม่ต้องหาอะไรมาทาเลย แค่สไลด์แล้วก็เอาไปจีบนกระทะให้กรอบๆนิดนึงก็ฟินแล้ว เพื่อนๆพิมพ์มาถามว่าทำขายหรือเปล่า ไอ้เราก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ ก็ขอฝึกวิชาอีกสักนิดแล้วกัน กลัวว่าถ้าเปิดรับออเดอร์ขึ้นมาเนี่ยและทำพังเนี่ยโอ้โหรอกันอีกนานเลย แต่ถ้ามั่นใจเมื่อไหร่เนี่ยจะรีบมาเปิดรับออเดอร์เลย ขนมปังซาวโดเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนาน ไหนจะต้องมาดูว่าตัว starter หรือว่าตัวยีสต์ของเราเนี่ยมันแข็งแรงพอที่จะเอาไปทำขนมปังหรือยัง รวมไปถึงกระบวนการนวดแล้วก็การพักแป้งนี่แหละ อย่างที่เราทำเนี่ยเราก็พักแป้งประมาณ สี่ ชั่วโมงนะเพื่อนๆ ก่อนจะนำมาตัดแบ่งขึ้นรูปใส่ลงตะกร้า แล้วก็นำแช่เย็นข้ามคืนอีกทีนึง ถ้าอุณหภูมิสูงไปเขาขึ้นเร็ว รสชาติเนี่ยก็อาจจะมีความเปรี้ยวมาก แต่ถ้าอุณหภูมิต่ำไปเนี่ยบางทีมันก็ไม่โต ไหนจะมาขั้นตอนที่ตื่นเต้นที่สุดก็กระบวนการกรีดแล้วก็อบ แต่พออบเสร็จได้กลิ่นหอมๆ ได้เห็นเนื้อด้านใน